โอเคนะครับทุกคนมาอยู่กับผมหาของฟรีอีกแล้ว ของฟรีในวันนี้คือ จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ว่าปีกนกอยู่ข้างหลังแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไม่ใช่ ผมจะคอมเมนต์ชื่อแมปไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็บอกเขียนชื่อแมปในใต้ ในชื่อคลิปนะครับ การที่เราจะได้เนี่ยก็คือต้อง เข้ามาตรงนี้เลย เดี๋ยว ตรงนี้นะ ทุกคนจะเกิดตรงนี้นะ ตรงนี้ ทุกคนเดินมา เดินตามมา เดินตามผมมา ชึบและมาตรงนี้อันที่สามของตัวคูณเรา แล้วให้ทุกคนกดตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย กดคำว่า tails เนี่ย ตรงนี้นะ กดคำว่า tail แล้วทุกคนก็เลื่อนไป ทุกคนต้องมีหัวใจตรงนี้นะ ตรงนี้ 400,000 ทุกคนเลื่อนมาสุดเลย แล้วทุกคนก็เลือกซื้ออะไรก็ได้ถ้าทุกคนมีหัวใจ 400,000 กดนี่แล้วก็ซื้อ แต่ผมยังไม่มีนะ 400,000 หายากนิดนึงนะ แต่ quest รับหัวใจนี่มันง่ายนะ ง่ายมากๆ เก็บ 2 วันก็ได้แล้วนะทุกคน ก่อนที่ของมันจะหมดนะ รีบมาทำด่วนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของ นี่นะจะเป็นนี้เขาแจก 10,000 ชิ้น ตอนนี้เหลือ 7,830 ชิ้น คนต้องทำ quest ให้จบก่อนนะ ต้องซื้อระดับ Legendary นะ ซื้อของระดับ Legendary ซื้อ 400,000 นะ ที่ผมบอกไปตะกี้ การที่จะได้หัวใจคือ เนี่ย เช่นมันจะ drop หัวใจแบบเนี้ยเก็บตายก็จะได้นี่นะ ก็จะได้แบบพวกตามต่างๆ map แต่ที่ได้ง่ายที่สุดคือ quest ข้างบนนี้นะ ข้างบนนี้เลย นี่ แล้วทุกคนอันนี้ได้เสร็จปุ๊บทำ quest เสร็จทุกคนก็กดไปที่หัวใจแล้วทุกคนก็จะได้ quest ไปเลย ดีก็ที่ใจก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยผมจะมาสอนรับของฟรีบ่อยๆ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย